สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับก็มาดูกันต่อครับเรื่องของประเด็นข่าวสารสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในสงครามยูเครนแล้วก็รัสเซียนะครับ ข่าวนี้ก็จะมาจากกระทรวงกลาโหมรัสเซียนะครับที่พวกเขาออกมาเผยแพร่ คลิปวิดีโอแล้วก็ภาพนิ่งนะครับที่ต้องการจะไปดิสเครดิตในฝั่งของสหรัฐและยูเครน ในกรณีที่มันมีขีปนาวุธประเภท ต่อต้านรถยานเกราะนะครับรุ่น Invar M ของรัสเซียนะครับ มีการปล่อยมาจากรถถัง T-90M พวกมันก็สามารถไปทำลายรถรบฐานราบแบบแบดลี่ ซึ่งอเมริกานั้นได้มีการส่งให้แก่ยูเครนนะครับในระยะการทำลายอยู่ที่ 4,815 เมตรครับหรือว่า 4.8 กิโลเมตรครับ ซึ่งภาพดังกล่าวนั้นได้มีการถูกนำมาแสดงบนสื่อโซเชียลมีเดีย ก็ต้องการจะสื่อว่ารถถังหลักรุ่น T-90M นะครับประสบความสำเร็จ ที่จะไปเล่นงานเป้าหมายข้างหน้านั่นก็คือรถ M2 แบตเตอรี่ ที่สหรัฐอเมริกานั้นจัดหาให้ ในระยะการทำลายอยู่ที่ 4,815 เมตร รายงานเหตุการณ์ดังกล่าวก็เกิดขึ้นนะครับในขณะที่ รัสเซียนั้นก็มีการเปิดฉากรบกับยูเครน แต่ว่าคลิปวิดีโอดังกล่าวนั้นก็ไม่สามารถเข้าไปตรวจสอบความถูกต้องได้ที่มาจากสื่อตะวันตก ทีนี้ข้อมูลที่มันมีการเล็ดลอดออกมานะครับเขาก็บอกว่า รถถัง T-90M นะครับได้ทำการยิงลูกขีปนาวุธต่อต้านรถยานเกราะ ก็จะเป็นลูก 9M119M1 หรือที่มีชื่อว่า Invar M ซึ่งมันก็จะมีลักษณะคล้ายคลึงกับตัวรุ่นเก่าๆนะครับในยุคของโซเวียตก็จะมีรุ่น 9M119 แล้วก็ 9M119M แต่สิ่งที่มันน่าสนใจก็คือว่าไอ้เจ้าขีปนาวุธตรงนี้นะครับมันสามารถที่จะไปเล่นงานเป้าหมายได้ในระยะไกล คือถ้าหากว่ามองจากจอมอนิเตอร์นะครับเราก็จะสังเกตเห็นว่า หลังจากที่มันมีการถูกปล่อยออกไปแล้วนะครับระยะของมันเนี่ยนะฮะก็จะถูกนำมาแสดงบนจอมอนิเตอร์พวกเขาก็ต้องการจะสื่อว่าหลังจากที่ตัวขีปนาวุธแบบนี้นะครับมันมีการไปชนเป้าหมายแล้ว ตัวเลขสุดท้ายครับที่มันมีการเข้ามาปรากฏบนจอภาพเนี่ยก็คืออยู่ที่ 4815 เมตร ก็เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่า ลูกขีปนาวุธนั้นมันก็มีการเข้าไปกระทบเป้าจนเกิดการบึ้มขึ้นมาอย่างชัดเจน แต่ว่าในเรื่องนี้ครับนักวิเคราะห์ทางด้านการทหารเนี่ยเขาก็บอกว่ารัสเซียนั้นอาจจะโมมะโมเมก็ได้ครับที่ออกมายืนยันว่า เป้าหมายดังกล่าวนั้นนั่นคือรถแบตลี่ ในความเป็นจริงเขาก็บอกว่ามันอาจจะเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะเขาบอกว่าคุณภาพของวิดีโอนั้นก็ถือว่ามันค่อนข้างที่จะแย่ครับไม่ได้ดีที่สุด คือมันไม่สามารถที่จะมาระบุตัวตนได้อย่างชัดเจนว่ามันใช่แบตลี่หรือไม่ เมื่อมีการมาพูดถึงตัวขีปนาวุธ 9M119M นะครับที่มีการเข้าไปเล่นงานรถแบตลี่ที่ทางฝั่งรัสเซียเขามีการกล่าวอ้าง ลูกขีปนาวุธแบบนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีการพัฒนาขึ้นมาครับตั้งแต่สมัยโซเวียตเก่า ซึ่งมันก็เป็นขีปนาวุธต่อต้านรถถัง แต่ว่ามีระบบนำทางด้วยลำแสงเลเซอร์ แม้ว่าพวกมันนั้นจะมีการออกแบบที่คล้ายกันอย่างมากครับ แล้วก็วัตถุประสงค์ของการใช้งาน แต่พวกมันนะครับก็นำไปใช้บนรถถัง T90M นั้นมันจะมีลำกล้องเกลี้ยงขนาด 125 มม พวกมันก็สามารถนำขีปนาวุธแบบนี้นะครับไปเป็นลูกกระสุน เพื่อใช้สำหรับการเป่ารถถังนะครับ ในฝั่งของนาโต้หรือแม้แต่ในฝั่งของยูเครน ในอดีตที่ผ่านมานะครับขีปนาวุธแบบนี้นะครับก็จะนำไปบรรจุบนป้อมปืน ในตระกูลรถถังค่ายโซเวียตเก่านะครับ เช่นบางทีอาจจะเป็นรุ่น T90 ของรัสเซีย หรือว่าอาจจะเป็นรุ่น M84 ของเซอร์เบีย หรือบางทีอาจจะเป็นรุ่น T80 T84 บางทีก็อาจจะนำไปใช้ในรถถังจีนก็มีครับ ก็คือไทป์ 98 เมื่อเร็วๆนี้ครับทางฝั่งของกระทรวงกลาโหมรัสเซียนะครับได้มีการมาทำข้อตกลง ในการผลิตลูกกระสุนแบบนี้นะครับภายใต้กระทรวงกลาโหม สัญญาดังกล่าวนั้นก็เป็นการจัดซื้อขีปนาวุธต่อต้านรถถัง Invar ให้แก่กองทัพอินเดีย การสร้างขีปนาวุธแบบนี้นะครับก็ถือว่ามันก็เป็นความร่วมมือกันครับระหว่างอินเดียกับรัสเซียโรโซบรอนเอ็กซ์พอร์ต รูปร่างของขีปนาวุธ Invar เนี่ยครับจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกระสุนปืนขนาด 125 มม นะครับแต่มันทำหน้าที่ที่แตกต่างจากกระสุนปืน แทนที่มันจะมีการยิงออกไปนะครับตามแรงโน้มถ่วงของมันนะฮะแต่ว่าตัวขีปนาวุธลูกนี้มันกลับบังคับทิศทางได้ครับ คือเป้าหมายสูงสุดนะครับที่มันสามารถยิงออกไปได้เนี่ยก็คืออยู่ที่ 5,000 เมตรเลยฮะเป็นระยะที่หวังผล แล้วก็สามารถครอบคลุมได้
อย่าลืมกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตข่าวสารอยู่ตลอดเวลานะครับ